สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะทำการรีวิว ลำโพงบลูทูธนะทุกคนลำโพงบลูทูธในห้องน้ำนะ อันนี้ผมสั่งมาจากทางด้านของ Lazada นะทุกคนคือผมแบบอยากจะฟังเพลงในห้องน้ำแบบเปิดแบบกระหึ่มอะทุกคนเข้าใจปะแบบอาบน้ำนานอะไรประมาณเนี้ยก็อยากจะเปิดเพลงฟังให้มันแบบชิลๆอะเข้าใจไหมน้องๆผมก็เลยได้สั่งทางลำโพงห้องน้ำมานะทุกคนในราคา115 บาทนะผ่าน Lazada นะทุกคน115 บาท มันก็ประมาณ3 วันนะถึงมาส่งประมาณนั้นไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้าถือว่าไม่ช้าหรือว่า115 บาทรวมส่ง โอเคเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลย มีดก่อนหยิบมีดก่อน สั่งมาเป็นสีดำนะทุกคน พร้อมแล้ว let's go แกะกันเลย สีดำนะทุกคนไม่รู้มันจะดังแบบระหึ่มขนาดไหนนะ จะดังขนาดไหนวะเนี่ย เฮ้ยไม่มีของทุกคน โดนหลอก ตลกแล้วเฮีย ดูกล่อง เอ้าทำไมกล่องมันเป็นสีฟ้าวะทุกคนอ๋อข้างในเป็นสีดำอยู่ข้างในเป็นสีดำอยู่ ผมสั่งทางด้านสีดำนะแต่กล่องเป็นสีฟ้าแต่ก็ได้อยู่ เฮ้ยมีไมค์ด้วยว่ะลำโพงมันมีไมค์ด้วยว่ะเหมือนกับ รับโทรศัพท์ได้ด้วยใช่ปะอ๋อมีตก ปะ เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะทุกคน พระเอกของเราออกมาแล้ว นี่ก็เป็นทางด้านของคู่มือนะทุกคนเห็นปะ คู่มือคู่มือคู่มือ และนี่ก็จะเป็นทางด้านของลำโพงพระเอกของเรา ทุกคน ออกมาแล้วพระเอกของเรา115 บาทก็คุ้มอยู่นะ115 บาทเองทุกคนรวมทั้งส่งนะเนี่ย สีดำนะทุกคนสีดำแล้วก็มีที่ติดในห้องน้ำ โคตรเฟี้ยวว่ะโคตรเฟี้ยวว่ะแล้วในกล่องมีอะไรอีก ในกล่องก็จะแถมสายชาร์จมานะทุกคน สายชาร์จ หัวอะไรแบบเนี้ย หัวอะไรวะ ช่างมันเนี่ยหัวแบบนี้แหละ เห็นปะ แถมมาแค่นี้นะทุกคนในกล่องก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเรามาลองผมไม่รู้ว่ามันมีแบตหรือเปล่านะเดี๋ยวต้อง ลองเปิดดู ไม่มีว่ะทุกคนผมต้องชาร์จก่อนว่ะทุกคน รูปลักษณ์ภายนอกก็ดูไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะกับ115 บาทก็คุ้มอยู่ถือว่าคุ้มนะทุกคนดูดิ คุ้มนะ น่าจะมีไฟได้ด้วยนะมีรับโทรศัพท์ด้วยว่ะ มีปุ่มรับโทรศัพท์ด้วยเห็นปะ เห็นปะวะ กล้องเบอร์จัดเลย นี่ปุ่มรับโทรศัพท์อยู่นี่ปุ่มรับโทรศัพท์นี่หยุดเพลงเลื่อนเพลงนะนี่ปิดเปิดตรงนี้ เฮ้ยก็ได้อยู่นะนี่ก็รูเสียบนะ เดี๋ยวผมไปชาร์จแบตแล้วก็มาฟังเสียงกันว่ามันจะกระหึ่มขนาดไหน ไป มาเลยครับผมหลังจากที่เราไปชาร์จลำโพงตัวนี้มาประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งนะทุกคน ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแต่มันไม่บอกว่าเต็มนะเพราะไฟมันจะขึ้นสีแดงแต่มันชาร์จเต็มมันน่าจะตัดไปเองอะไฟสีแดงตรงนี้ทุกคนมันจะขึ้นสีแดงตลอดเลยนะเวลาชาร์จสมมติเต็มมันก็จะตัดไปเองอะ ชาร์จถือว่า ไม่นานมากนะทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเปิดได้ประมาณกี่ชั่วโมงหรือว่ากี่นาทีอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องลองไปติดและเปิดดูว่ามันจะดังได้ถึงกี่ชั่วโมงแต่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะเปิดติดหรือเปล่านะ ลืมไปเลยทุกคนนี่ หลังจากที่ผมแกะกล่องไปผมก็ลืมไปเลยเขาแถมสติ๊กเกอร์มาด้วยนะแบบลายผู้หญิงอ่ะน่ารักโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเลย และทีนี้เราก็จะเริ่มเปิดลำโพงแล้วนะทุกคนว่าดูว่าลำโพงมันจะแบบ ดังกระหึ่มขนาดไหนนะ เริ่มกันเลย เราจะเริ่มกดเปิดแล้วนะ เฮ้ยได้ยินป่ะทุกคนมีเสียงแล้วว่ะมันขึ้นไฟสีน้ำเงินแล้วทุกคนจากตอนแรกมันขึ้นสีแดงนะตอนชาร์จมันจะขึ้นสีแดงตลอดเลย แล้วผมก็ไม่ได้เปิดดูเลยเนี่ยมาลองพร้อมๆกันเลยว่ามันจะติดหรือไม่ติดหรือเจ๊งหรือไม่เจ๊งนะทุกคน115 บาทของผมจะปลิวไปกับสายลมหรือเปล่า ต่อกันเลย เฮ้ยอะไรวะ เจอแล้วนะครับทุกคนบลูทูธชื่อ BTS 06นะทุกคนผมจะเริ่มต่อแล้วเฮ้ยเข้าแล้วว่ะของจริง เข้าแล้วนะทุกคนตอนนี้ผมจะเริ่ม ลองเปิดเพลงแบบ สนั่นสนั่นดู เป็นไงทุกคน นี่ผมเปิดสุดนะ นี่สุดแล้วนะสุดแล้วนะ ลำโพงจะอยู่ทางด้านหลังอะ เห็นปะ เนี่ยลำโพงมันจะอยู่ทางด้านหลังอะ แต่พูดถึงคุณภาพเดี๋ยวขอปิดเพลงก่อน ผมว่าคุณภาพเสียงนะคุณภาพเสียงยัง เบสไม่แน่นแต่ฟังเพลินๆก็ได้อยู่นะฟังแบบเซ็งๆแก้เซ็งๆก็ได้อยู่แต่ถ้า เน้นเสียงแบบคุณภาพอ่ะผมว่าน่าจะเอาราคาที่สูงกว่านี้น่าจะดีกว่านะ อันนี้แบบแก้ขัดไปก่อนทุกคนแบบ แบบ115 บาทแบบเฟี้ยวๆอ่ะติดในห้องน้ำแบบเท่ๆอ่ะ แต่ถือว่าดีทุกคนรวมๆแล้วดี ไหนลองกดหยุดดิ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะปุ่มยงปุ่มหยุดกดได้ว่ะ แต่เรื่องรับสายนี่ ผมไม่รู้นะมันจะมีรูอยู่ตรงทุกคน น่าจะเป็นรูรับเสียงนะ รูรับเสียงของไมค์อ่ะ เห็นปะเห็นปะ ตรงเนี้ย สาดน้ำไปเนี่ยมัน ไปโดนหรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้มันจะเสียหรือเปล่านะมันน่าจะมีที่กั้นอยู่อ่ะ แต่ดูรวมแล้ว ใช้ได้ใช้ได้115 บาททุกคน โดน สำหรับคนงบน้อยนะต้องจัดเลยเนี่ยของแท้ ของแท้จากจีนอ่ะ ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน See you แล้วเจอกันใหม่
Don't you think it's perfect and the feeling's worth it when we're getting down, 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 down? Everything you've searched for is right here on the dance floor, and you want it now, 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 now.